สาหร่ายสไปรูลิน่าทำไมถึงดีต่อสุขภาพนะคะ สาหร่ายสไปรูลิน่านะคะ จัดเป็นหนึ่งใน superfood ที่อัดแน่นด้วยคุณค่าทางอาหารนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดี จะช่วยในการซ่อมแซมและก็สร้างเซลล์ใหม่นะคะเหมาะกับคนที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อออกกำลังกายหรือว่าคนที่ทานมังสวิรัติด้วยนะคะ อย่างที่2นะคะสาหร่ายสไปรูลิน่านะคะ ยังมีกรดอะมิโนสูงช่วยเพิ่มพลังงานและก็ทำให้ความเหนื่อยล้าในร่างกายเนี่ยหายไปนะคะ เหมาะกับคนที่ทำงานหนักนอนพักผ่อนไม่เพียงพอเหนื่อยเพลียอ่อนล้าได้ด้วยนะคะ อย่างที่3นะคะดีต่อสุขภาพของหัวใจนะคะ ช่วยในเรื่องของไขมันในเลือดนะ LDL HDL แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ด้วยนะคะ อย่างที่4นะคะก็คือเกี่ยวข้องกับ immune นะคะ กระตุ้นไซโตไคน์เช่น IL-2 นะคะ และยังช่วยเพิ่มการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะ อย่างตัวของ macrophage T cell แล้วก็ NK cell ด้วยนะคะ แต่หากว่าใครแพ้สาหร่ายหรือว่าอาหารทะเลเนี่ยก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ แนะนำสาหร่ายสไปรูลิน่าไบโอแคป1ขวดบรรจุ 30 แคปซูล สามารถหาซื้อได้ในร้านขายยาชั้นนำทั่วไป หรือ TikTok Shop ในตะกร้าสีเหลืองที่โบปักตะกร้าไว้ด้านซ้ายมือดีได้เลยนะคะ หากใครที่อยากจะปรึกษาหรือว่าคุยกับโบโดยตรงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ